ก็หลังจากที่ตกรอบไปนะครับสำหรับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็มีโพลออกมาเหมือนกัน
ใช่ก็มีการสำรวจทำโพลออกมานะครับโดยเกษมบัณฑิตนั่นเองนะครับก็มีการสำรวจนะครับความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทยและก็ประชาชนนะครับเกี่ยวกับการที่ทีมฟุตบอลไทยเนี่ยตกรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกม
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ล่าสุดเนี่ยจากการสำรวจนะครับทางเกษมบัณฑิตเองนะครับเขาทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
ก็ประเด็นแรกเนี่ยก็ถามว่าความคิดเห็นต่อกรณีที่ทีมฟุตบอลไทยเนี่ยตกรอบแรก
ครับ
มีความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นอย่างไรนะครับร้อยละ 81.50 เนี่ยรับไม่ได้นะครับกับการที่ทีมชาติไทยตกรอบแรก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ร้อยละ 11.04 เนี่ยรับได้
อืม
นะครับแล้วก็ร้อยละ 7.46 เนี่ยไม่ขอแสดงความคิดเห็น
ครับผม
ส่วนประเด็นที่2เนี่ยใครควรเป็นผู้รับผิดชอบกับการตกรอบแรกของทีมฟุตบอลชายในเอเชียนเกมนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละ
อืม
38.57 นะครับคิดว่าเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และก็ร้อยละ
ครับ
29.09 เนี่ยคิดว่าเป็นผู้ฝึกสอน
อืม
และก็ร้อยละ 14.83 เนี่ยคิดว่าเป็นคณะกรรมการ
ครับ
การเตรียมการนักกีฬา
อืม
นั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็
มีปัจจัยที่3ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ที่ทำให้ส่งผลการตกรอบแรกเนี่ยมันคืออะไรนะฮะส่วนใหญ่
อือฮึ
ร้อยละ 32.01 เนี่ยบอกว่าระยะเวลาการเตรียมทีมเนี่ยมันน้อยไปนะฮะ
ครับ อืม
รองลงมาก็คือร้อยละ 26.86 นะครับการบริหารงานของสมาคมนะฮะ
อือฮึ ใช่ครับอันนี้ก็คือผลสำรวจความคิดเห็นส่วนใหญ่ของประชาชนนะครับก็
ใช่ครับ
ในจุดนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นการตอกย้ำอะไรนะครับแต่เป็นการสำรวจความคิดเห็นนั่นเองนะครับก็เป็น
ครับ ความคิดเห็น ครับ
record และเป็นข้อมูลที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะนำไปคิดวิเคราะห์แล้วก็กลับมาปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยเฉพาะในปัจจัยที่3นั่นเอง
ครับ อืม
นะครับว่ามันเขาคิดกันยังไงว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็อย่างที่สำรวจมาก็มีหลายปัญหาที่แฟนบอลเขาคิดกันได้นะครับทางสมาคมก็ควรจะนำข้อมูลตรงนี้นะกลับไปทบทวนแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติม
ครับ ใช่ครับ ครับ